บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ครับเสาร์นี้ครับผมก็เอาควายมากินหญ้าคือเก่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวขาขึ้นกับสี่เลาะหาเงี้ยไข่มดแดงขึ้นเลยนะครับผม พอเป็นกับข้าวเสาร์นะครับ เอฟ ซี การหาอยู่หากินนะครับผมพูนนะครับ ไอ้หลงไอ้จีจี้คอปเตอร์นะครับผม วิ่งกันสนุกสนานเลยโนนโนนอ๋อ ไอ้หลง ร้องอย่างเดียว นี่ นี่อันนี้ไข่มดแดงครับผม อ่าไม่ไม่สาวกับบัวเน่าครับผม เอาหางต่ำๆนะครับ ได้จาก ถ้วยน้อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เอาควายกินหญ้าก่อนครับยามเช้านะครับ เอฟ ซี เลาะเบิ่งห้วยเบิ่งทุ่งนี่แหละครับผม ยามเช้าๆนะครับอากาศเย็นนะครับผม นะครับน้ำก็เริ่ม แต่ปีนี้สรุปน้ำบ่แห้งนะครับ เอฟ ซี ครับก็น้ำยังอยู่หลายนะครับผม สุปีนี้น้ำแห้งเกือบ อ่าเกลี้ยงนะครับทุกปีครับปีนี้ ถือว่าน้ำเหลือหลายนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็สิเลาะยามจันน้ำครับจันอยู่ข้างห้วยนะครับผม ลันหรือบ่ลันนะครับผม เอฟ ซี ถ้าไม่ลันคือว่าไม่มีปลานะครับผม เออลันเสยนะครับ เอฟ ซี แบบนี้ก็มาลุ้นสิครับผม จะรออยู่ใหญ่นะครับ นี่ครับจันลันครับเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งครับมันมีปลาอยู่ครับผม อ่ามาลุ้นระทึกกันนะครับแต่เบื้องส่งเลยคือ จันบกจีกน้ำครับ จันจันหลอกประวัน จันหลอก นี่ครับผม เอฟ ซี ดูประมาณครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพูดนะครับผมพี่น้อง อ่ะมาลุ้นครับเบิ้งพอใหญ่หรือพอหน่อยนะครับผม อืม คือยุ่งสิครับผม โอ้ กับพอเล็ก นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ เฮ้ย นี่ นี่ครับพี่น้อง ประคอนะครับประคอนะครับผม คอตัวนึงนะครับ พอดีปนนะครับผม สิ่งวางใส่ขี้เกานะครับ ดัก จันนี่ถือว่าเป็นเสือนอนกินนะครับ เสือนอนกิน มาดีมากจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงอย่านะ เฮ้ยแห่งเนี้ย เธอลาบหาปลาเลยนะลงร้ายนะ เดี๋ยวไว้ใส่ไข่มดแดงครับก็ใส่ ใส่ปลาก่อนนะ เอฟ ซี นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้สั้นๆนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม มาสิมานี่ไข่มดแดงได้ปลาก่อนนะครับ รอครับรอสวัสดีครับ